สวัสดีครับวันนี้ก็จะมารีวิวเหมือนเดิมครับ มาตรฐานป้อมหน้าขาออกนะครับ จากรปภ
นพรัตน์รุ่งเรืองครับ
จากนพรัตน์รุ่งเรืองนะครับเตรียมตัว รถมา รถหยุดนิ่ง ก็จะประมาณนี้นะครับ รถหมุนกระจกลง
สวัสดีครับ ขออนุญาตแลกบัตรคืนและตรวจท้ายรถครับ ท้ายว่างครับ รอสักครู่นะครับ คุณเอกรุณาตรวจสอบบัตรเพื่อความถูกต้องด้วยครับ หวังว่าท่านจะประทับใจในระบบความปลอดภัยของแสนสิริ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพครับ ครับ
ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วกลับไปอยู่ในท่าตามระเบียบพักเหมือนเดิมนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ มาตรฐานป้อมหน้าขาออกหากท่านใดสนใจก็ ติดต่อแนะนำสอบถามได้นะครับ รับรปภชายจำนวนมากครับ อายุ 18 ปีขึ้นไปนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ